ที่ภูมิใจมากเนี่ยคือชาวจีนเนี่ยได้รวมพลังที่แรกเราก็คาดว่าจะมาสัก 3,000 มาจากต่างประเทศสัก
ครับ
2,000 แล้วก็เมืองไทยสัก 1,000 แต่พอจริงๆแล้วเนี่ยเกินความคาดหวังเยอะเลยลงทะเบียนทั้งหมดที่เข้าวันหน้าวันเปิดน่ะ 4,000 กว่า การร่วมมือของคุณจีนไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยทั่วโลกเลยนี่เรามา40กว่าประเทศนะแล้วประเทศจีนก็มาตั้ง1,000 กว่าคนนะฮะนะอันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจ
คือมันเป็นความร่วมมือระดับโลก
ที่ ใช่ครับเรานึกว่าเราร่วมมือเฉพาะประเทศไทยเราก็ร่วมมือได้ เรียกมาตั้ง 2-3 พันก็เรียกเชิญมาได้ ใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่นะฮะนี่นั่งเครื่องบินมานะไม่ใช่ง่ายนะแล้วแต่ละคนมาใช้เงินเนี่ยเฉลี่ยแล้วคนละต้องแสนขึ้นเอาแบบนี้ดีกว่า2ตั๋วเครื่องบินทำไมยุโรปเนี่ยผมว่า 3-4 แสนใช่ไหมเขายังยอมออกเงินมาเลยเพื่อมาร่วมบางคนมาตั้งแต่วันที่20แล้วกลับเพิ่งกลับวันที่1วันที่2อยู่เป็น10วันที่แรกผมยังคุยในกับทางผู้ว่ากทมทางชัชชาติบอกเฮ้ยเมืองไทยเนี่ยแค่ 3-4 วันเนี่ยสัมผัสเงิน 400-500 ล้านแน่นอน ผมว่าจริงไม่ใช่พันต้องพันขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่มากันแยะผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่ายจีนก็มาแยะจัดมา15ครั้งแล้วเนี่ยนี่ครั้งที่16เนี่ยมีผู้ใหญ่จีนออกมามากที่สุด ผมทำไปเพื่ออะไรแล้วได้อะไรเป็นประธานของค้าไทยจีนนะผมก็เหมือนสะพานอันหนึ่งอ่ะพวกคุณไปค้าขายกันได้เด็กคือความดีใจของผมคือความพึงพอใจของหอการค้าไทยจีนเราผมหน้าที่ตอนนี้อยู่ที่นี่เป็นประธานหอการค้าไทยจีนนะเราก็เหมือนสะพานหนึ่งอ่ะเพื่อเชื่อมโยงให้เขาค้าขายกันได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรา ใครค้าขายได้ก็คือผลงานของเราอย่างนี้เราจัดนักธุรกิจจีนทั่วโลกเนี่ยข้อที่1 3-4 ปีแล้วไม่ได้เจอกันให้มารวมตัวกันสักทีเพื่อเป็นโอกาสเขาแต่จริงๆก็คือเพื่อให้เขาแลกเปลี่ยนธุรกิจกัน
ก็หลายท่านได้ชื่นชมมาทั้งต่อหน้าและลับหลังบอกว่าโอ้โหท่านประธานณรงค์ศักดิ์ พุทธพรมงคลแห่งหอการค้าไทยจีนเนี่ยคือทำงานหนักมากเพื่อส่วนรวม
ครับก็ยังไงเราอยู่ที่นี่นะหน้าที่ของเราเราต้องแบ่งแยกให้ถูกต้องถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่รู้จะให้ใครทำตั้งแต่เริ่มเราจัดงานแล้วนะของเราก็ไม่ได้ใช้เงินของภาคไหนมาร่วมกันนะมีแต่ของภาคของเอกชนของเรา 99% เป็นเงินของในกลุ่มของค้าไทยจีนเราเพื่อจะมาจัดงานนี้
เป็นเงินส่วนตัวแต่ว่าจัดในนามหอการค้าไทยจีนเพื่อให้สังคมส่วนรวมเนี่ยได้ประโยชน์
ใช่ครับ ใช่ครับ บางท่านได้ประโยชน์เรื่องการค้าบางท่านได้ประโยชน์เรื่องพบเพื่อนเพิ่มขึ้นบางท่านได้ประโยชน์เรื่องเข้าใจประเทศนั้นๆอีก40กว่าประเทศแล้วให้ประเทศ40กว่าประเทศนั้นอาจจะมาลงทุนกับเขาในทีหลังก็ได้แล้วก็เชิญชวนเขาไปลงทุนในประเทศนั้นๆก็ได้ใช่ไหมอันนี้คือเราเป็นโอกาสเราจะได้ตรงนี้เยอะละ
ท่านประธานมองว่าผลต่อเนื่องของมันนี่จะสืบเนื่องยาวนานหลายเดือนจนถึงเป็นปี
โอ้ผมว่ายาวครับทุกคนก็อยากจะรู้ว่าประเทศไทยมีอะไรนะที่เข้ามาลงทุนได้ได้รู้จักประเทศไทยแสดงว่าท่องเที่ยวประเทศไทยเรามีอะไรมั่งอันนี้คือเก็บตกแต่ละองค์กรต่างๆรับแขกกันไม่หวานไม่ไหวพอเสร็จจากงานนี้ก็ไปเยี่ยมคนนู้นเยี่ยมคนนี้แล้วทำให้คนทั่วโลกก็เริ่มรู้จักแล้วโอ้ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่น่าจะมาลงทุนได้ สามท่านใหญ่ๆเลยท่านแรกเกาหยินหลงระดับประธานสภาเข้ามาแล้วก็อีกรองหนึ่งนั่นเฉินซี่ระดับรัฐมนตรี
ครับ
แต่ดูแลฝั่งจีนพ้นทะเล
ครับ
เลขท่านหนึ่งวันดีจินเจอกันที่นู่นที่งานเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วยังมาเจอกันเป็นการส่วนตัวแต่ละคณะ
ท่านประธานได้บอกอะไรกับทางผู้ใหญ่ของทางจีนไป
ก็ได้คุยกันว่าทางจีนไทยเราเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกคุณจีนเนี่ยอยู่ในประเทศไทยอยู่ทั่วโลกเนี่ยประเทศไทยมากที่สุดประเทศไทยมีความมั่นคง
แล้วแต่ละท่านของทางรัฐบาลจีนได้พูดอะไรถึงความคาดหวังกับทางท่านประธานบ้างครับ
ไม่คิดว่าศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยจัดได้ดีขนาดนี้
ท่านประธานมองว่าถ้าประเทศไทยของเราใช้แต้มบวกตรงนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์ในการเชื่อมต่อกับจีนที่กำลังเติบโตพัฒนาขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งของเมืองไทยของเรา
ผมว่าณวันนี้ก็เป็นจุดแข็งแล้วนะ ในประเทศจีนเนี่ยคุยกับนักธุรกิจของเขาแล้วเวลาช่วงโตเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาต้องออกนอกประเทศ
ประเทศไทยก็เป็นสถานีหนึ่งที่มีความสำคัญมากโดยเฉพาะในนโยบาย One Belt One Road 1แถบ1เส้นทาง
ใช่ก็พอดีมารวมกับของเราด้วยไงเราก็ Thailand 4.0 แล้วเราก็ EEC ด้วยถ้าเซิร์ฟเขาได้ดีเนี่ยผมว่าเราไปได้เร็วถ้าคุณกลัวเขานะไม่ต้องให้มาเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นมาประเทศไทยเขาไปมาเลไปเวียดนาม ไปกัมพูชาไปพม่าก็ได้ไปอินโดนีเซียก็ได้เราก็จะเสียประโยชน์นะครับอย่าไปกลัวเขาร่วมกับเขาร่วมกับเขาเราใหญ่ขึ้นหนึ่งได้เทคโนโลยีสองได้ตลาดให้เขาเข้ามาถูกต้องอันนี้สำคัญที่สุดจีนได้ผลประโยชน์ไทยได้ผลประโยชน์คือวินวินด้วยกันนะ
ถ้ามีคนบอกว่าประธานณรงค์ศักดิ์ พุทธพรมงคลเป็นคนที่ทำให้หอการค้าไทยจีนพังงาดขึ้นมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในยุคหลังโควิดท่านประธานอยากจะแสดงความประทับใจอะไรครับ
ผมก็บอกหน้าที่ของผมเราถือว่าเป็นหน้าที่ของเราที่เราควรจะต้องทำ ถ้าเราไม่ทำก็ผ่านไปเลยไม่มีประโยชน์ทุกท่านที่มารับตำแหน่งประธานของไทยจีนทุกท่านก็ทำเพียงแต่ทำแบบไหนยังไงก็ต้องดูกับกาลเวลาแต่ผมโชคดีไงได้จัดการประชุมที่ใหญ่ระดับโลก
อยากจะฝากอะไรกับคนรุ่นใหม่นักธุรกิจจีนรุ่นใหม่ๆหรือว่าลูกหลานของคนไทยเรารุ่นใหม่ๆที่กำลังเดินตามขึ้นมามีท่านประธานเป็นต้นแบบครับ
ครับ ก็ ขยันอดทนตามสถานการณ์ เวลานั้นให้ทันที่สุดถ้าเราไม่ตามไม่พัฒนา มันก็จะล้าหลังกว่าเขา อันนี้เป็นโอกาสที่สำคัญที่สุด เราไม่ใช่ฉวยโอกาสนะ เราหาโอกาสให้เป็นประโยชน์
อย่าปล่อยผ่านไป
ใช่ครับ
วันนี้ในฐานะของประธานหอการค้าไทยจีนเจอโอกาสนี้แล้วลุยเลย
ครับต้องทำเป้าหมายต่อไปอีกผมไม่หยุดแล้วครับนะผมบอกแล้วผมหยุดเมื่อไหร่คือผมไม่มีอากาศหายใจ ผมก็หยุด
คำเดิม
ครับ